ท่านรองนายกทั้งสองท่าน ที่ปรึกษาท่านเลขาท่านประธานสภา ท่านสมาชิกสภา ท่านปลัดท่านหัวหน้าส่วนพ่อค้าประชาชนแขกผู้มีเกียรติและผู้ร่วม รำถวายในวันนี้ทุกท่านนะคะ ดิฉันนางนภาพรนิ่มสุวรรณนายกเทศมนตรีเมืองกระนวน รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นประธานเปิดงานประเพณีลอยกระทง ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ทุกๆปี เราจะมีการจัดอย่างนี้ตามที่ท่านปลัดเทศบาลได้กล่าวรายงานไปนั้นตามวัตถุประสงค์ มา แต่ว่า ในปีนี้เป็นปีที่พิเศษกว่าทุกปี คือปีที่ เราได้ ทำเรื่องถวายความอาลัยสำหรับพระพันปี ดิฉันในนามผู้บริหารเทศบาลเมืองกระนวนและ ทุกๆฝ่ายของเทศบาลเมืองกระนวนรู้สึก ปลาบปลื้ม แล้วก็ รู้สึก มีความ ประทับใจ สำหรับ พี่น้องที่มาร่วม รำถวาย อาลัยพระพันปีในวันนี้ ขอให้ กุศลที่พวกเราทำให้พระพันปีได้มองเห็นแล้วก็ขึ้นไปสู่สวงสวรรคาลัย ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สำหรับ พวกเราทุกคนณที่นี้และที่ได้ยินเสียง บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเปิด งานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ บัดนี้ค่ะ
ครับก็ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่นภาพรนิ่มสุวรรณนะครับนายกเทศมนตรีเมืองกระนวนนะครับที่ได้เดินทางมาเป็นประธานกล่าวเปิดงาน ประเพณีลอยกระทงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ในครั้งนี้นะครับ ในลำดับถัดไปนะครับก็จะขออนุญาตเรียนเชิญคณะผู้บริหารทุกท่านนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ร่วมพิธีขอขมาพระแม่คงคานะครับและร่วมลอยกระทงตามประเพณีที่บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติหรือว่าตรงลานน้ำพุโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ เรียนเชิญนะครับ ครับสำหรับนางรำนะครับก็ขออนุญาตให้พักผ่อนได้ตามอัธยาศัย
ตาแฟนจะจะมาหรือไม่ หรือจะลืมพิมพ์ใจว่าจะได้น้องไหม เบิดความรักอะไร ตัดสวาดขาดสิ้นจดหมายน้อยบอกข่าวข่าว และขอแฟนแฟนอย่าเฝ้าเปิดนายพิมพ์ใจ พวงมาลัยแฟนแฟน